หายไปไหนแล้ว
อะเด้
วิชาพรางตัวอย่างนั้น
ตาขาวของหมอนี่เหลือกขึ้นมาตาเหลือกน่ากลัว
ท่านเกดาสเลือกตาขาวขึ้นแบบนั้นมองไม่เห็นศัตรูหรอกครับ
ฮะเอา นึกว่าใครดับไฟ
อะโต บ้าหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหมอเนี่ย
เอ้ย
ศัตรูอย่างนี้นี่เองหรือว่าแกจะเป็นเทพคู่คุ้มกฎ
กอดอกอะแต่มัน กอดอกไม่เป็นอะ
ฮะเฮ้ยมันยาอ่อน
เฮ้ย ถูกต้องแล้วเฮโซ ชื่อของข้าคือประการนภาเคดัสเทพคุ้มกฎผู้รับใช้ก็อดเอเนล
ฮะ
เป็นผู้ใช้บททดสอบบึงแห่งอัปเปอร์ยาร์ด
ฮะ พูดอะไรบ้างสิเจ้าบ้านี่
เออ
ท่านเกดาสครับพูดในใจแบบนั้นศัตรูไม่ได้ยินหรอกครับ
เอา เผลอไป
ปกติใครก็เผลอกันบ้างแล้ว
เฮ้ย
ฟอร์มเยอะ
ไปด้วยคอ ระวังที่ขาของแกให้ดีๆล่ะ area แห่งนี้ก็คืออาณาเขตของข้า ข้าได้กางเมฆบึงเอาไว้แล้วถ้าพลัดติดเมฆบึงนั่นเขาแล้วก็ไม่มีทางดิ้นหลุดเรี่ยวแรงของตัวเองได้แน่โอกาสรอดจากที่นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออเออเผลอไป
บึงเหรอ
บททดสอบบึง
อ้าวแกจมอยู่ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ